สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวรถลูกค้านะคะ รถบรรทุก 6 ล้อขนาดกลางรุ่น FRR 210 แรงม้านะคะ ตัวนี้จะมีไฟ LED แล้วก็กระจังหน้าเป็นสี Metallic Silver นะคะ ตัวนี้ลูกค้าแต่งกระจกเองนะคะ ต่อกระบะดั้มนะคะ เป็นยาว4เมตร20นะคะรั้ว2เส้นสามารถถอดออกได้ เพราะว่าลูกค้าใช้ขนรถแมคโครด้วยนะคะ ตัวนี้ ยางเป็น Bridgestone 6 น็อตนะคะ ดูโดยรอบ ถังน้ำมัน 100 ลิตรนะคะ เพราะเป็นตัวสั้นนะคะ ถ้าตัวยาวจะ 200 นะคะ มีที่เก็บอุปกรณ์ให้ด้วย แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นนิยมนะคะ เป็นกระบะดั้มขนาดกลางนะคะไซส์มาตรฐานก็อยู่ประมาณ 4 เมตร หรือ4เมตร20 นะคะ สามารถต่อเป็นอย่างอื่นได้นะคะ จะเช่นเป็นตู้แห้งอลูมิเนียม หรือว่าคอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ากระบะเว้นเครนก็ได้ เพราะว่ารถรุ่นนี้จะมี3ขนาดคือ4เมตร2แล้วก็5เมตร6แล้วก็6เมตร5ค่ะ ถ้า6เมตร5ก็จะต่อ กระบะเว้นเครนนะคะ ขอบคุณค่ะ